ตายหรือไม่ตายตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันใหญ่นะครับสำหรับตัวของเคนจาคุนะครับผมณเวลานี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีแฟนช่องแล้วก็แฟนคลับของมหาเวทผนึกมารหรือว่าjujutsukaisenทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะก็ขอ1ไลค์1การกดติดตาม1แชร์ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอสัก 200-300 ไลค์เด้อซึ่งก็สำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการที่ว่าเคนจาคุเนี่ยตายหรือไม่ตายนะครับเราจะมาดู feedback แล้วก็คำถามที่เราได้ถามพี่ๆเพื่อนน้องๆไปจากเมื่อวานนี้นะครับผมเราจะเอามาจากทั้งในชุมชนเลยนะครับแล้วก็เอามาจากทั้งในคลิปด้วยนะครับในชุมชนเนี่ยคือเราจะโพสต์รูปเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมซึ่งเราจะเอาจากในตรงนั้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าส่วนใหญ่แล้วพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าเคนจาคุเนี่ยถูกตัดคอจนขาดนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าในชุมชนเนี่ยก็คือจะคิดว่าเขาเนี่ยยังไม่ตายนะครับผมคือแบบว่าก็ไม่อยากให้ตัดจบเหมือนละครไทยใช่ไหมบางคอมเมนต์นะสำหรับพี่ๆซึ่งบางคนเนี่ยก็ให้ข้อสันนิษฐานแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นกับผมมาว่าเฮ้ยตัวของเคนจาคุเนี่ยคือ signature มันเลยอยู่ที่สมองใช่ไหมซึ่งถ้าสมองไม่ถูกทำลายเนี่ยเคนจาคุก็ไม่น่าตายนะครับผมคือสามารถย้ายกลับไปในร่างอื่นได้นะครับผมถ้าร่างใกล้เคียงที่อยู่ณตอนนี้ก็น่าจะเป็นร่างของทาคาบะซึ่งนอนอยู่ในละแวกเดียวกันนะครับผมแต่คิดว่าคงจะลำบากหน่อยเพราะว่ายูตะเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นของพี่ๆเพื่อนน้องๆนะครับบางท่านเนี่ยก็บอกว่า 50-50 นะครับเพราะว่าก็ส่วนใหญ่จะมองไปในทิศทางเดียวกันคือในเรื่องของสมองนะครับผมคือถ้าสมองยังไม่ถูกทำลายเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะไปบรรลุได้นะครับว่าเคนจาคุเนี่ยจะตายหรือไม่ตายนะครับผมอันนี้เนี่ยจากในชุมชนนะซึ่งจริงๆจากในคลิปเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะครับเพราะว่าพี่ๆส่วนใหญ่เนี่ยก็คงคิดว่าเคนจาคุเนี่ยยังไม่ตายนะครับก็ในเรื่องของสมองนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับและตรงนี้ผมขอแก้นิดนึงนะครับสำหรับเมื่อวานที่เราได้ทำการพูดคุยเกี่ยวกับว่ายูตะเนี่ยทำอะไรไม่คิดเลยใช่ไหมไปฆ่าเคนจาคุแบบนี้ก็เคนจาคุมันอยู่ในร่างเกโทใช่ไหมก็ไม่กลัวหรือไงว่าวิญญาณคำสาปที่ตัวของเคนจาคุมันกินเข้าไปเนี่ยจะทะลักออกมานะครับผมกลายเป็นเรื่องยุ่งยากซึ่งผมลืมไปว่าในตอนที่เกโทมันสู้ยูตะที่ผมได้พูดไปในคลิปเมื่อวานนี้นะครับผมลืมไปว่ามันใช้อุซุมากิไปในการต่อสู้ครั้งนั้นด้วยนะครับผมเท่ากับว่าณตอนที่มันแพ้ยูตะและโดนโกโจฆ่าเนี่ยคือตัวมันเนี่ยเป็นตัวเปล่าเล่าเปลือยนะครับโดยที่ไม่มีวิญญาณคำสาปเนาะซึ่งตรงนี้มีพี่ท่านหนึ่งมาเตือนก็ขอบคุณพี่ท่านนั้นมากนะครับผมแล้วก็ขอโทษสำหรับคนที่เข้ามาฟังกันละกันนะครับผมตรงนี้ขอโทษจริงๆคือลืมจริงๆนะครับแล้วก็ไปโฟกัสแค่ว่าในช่วงที่โทจิเนี่ยมันสู้กับทางด้านตัวของเกโทเนี่ยมันระมัดระวังในเรื่องของการฆ่าเกโทมากๆนะครับเราเลยแบบว่าไปโฟกัสตรงนั้นมากไปหน่อยนะครับผมและบวกกับว่าหาข้อมูลมาเนี่ยก็ลืมไปเช็คว่ามันเนี่ยเป็นยังไงมาก่อนหน้านั้นนะครับผมก็เลยแบบว่าไม่ได้พูดในส่วนข้อมูลตรงนั้นไปนะครับผมตรงนี้เนี่ยขอโทษจริงๆนะครับผมขอโทษอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมให้อภัยผมด้วยนะก็สำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันต่อเลยแต่ในโหมดของเคนจาคุณปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ใช้อุซุมากินะครับผมถึงแม้ว่ามันจะใช้ไปแล้วในศึกเหตุการณ์ที่ชิบูย่า แต่แน่นอนว่ามันก็น่าจะกินวิญญาณคำสาปมาเพิ่มแล้วอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าในตอนที่มันสู้กับทาคาบะเอยหรือว่าในตอนที่สู้กับตัวของยูกิซึคุโมะหรือจะเป็นตัวของโชโซเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันยังมีวิญญาณคำสาปอยู่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าวิญญาณคำสาปที่อยู่เคนจาคุนะปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะยังคงมีเยอะพอสมควรนะครับผมแต่อย่าไปนับรวมกับไออุซุมากิลูกเล็กที่มันปล่อยใส่ยูกิซึคุโมะนะครับเพราะว่าลูกเล็กแค่นั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้จำนวนวิญญาณคำสาปไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมน่าจะไม่ได้ถึงขั้นที่ทำให้ตัวของเคนจาคุนะปัจจุบันนี้เนี่ยวิญญาณคำสาปหมดตัวเหมือนกับเกโทในตอนที่สู้กับยูตะอย่างแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังคงมีความเสี่ยงที่ยูตะเนี่ยอาจจะเจอฝูงวิญญาณคำสาปที่มันจะออกมาจากร่างของเกโทมาโถมใส่ตัวเองอยู่นะครับผมซึ่งตรงนี้ยังคงมองว่าเป็นแบบนี้นะครับและส่วนที่ว่าเคนจาคุจะตายหรือไม่ตายนะครับผมจากที่ผมดู reaction ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูในคลิปเรานะครับแล้วก็มีการพูดคุยคอมเมนต์กันไว้เนี่ยส่วนใหญ่บอกว่าไม่ตายใช่ไหมแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่ายูตะเองเนี่ยก็ไม่น่าจะปล่อยโอกาสนี้ให้มันแบบว่าหลุดลอยไปนะครับผมคิดว่ายูตะน่าจะรู้แล้วแหละว่าเคนจาคุเนี่ยคือตัวจริงๆเนี่ยคือสมองของมันนะครับผมและเคนจาคุในสภาพณตอนนี้เนี่ยคือมันไม่สามารถสู้ยูตะได้อยู่แล้วใช่ไหมคือตอนนี้ยูตะเนี่ยจะทำอะไรก็ได้นะครับขอแค่ทำแล้วให้เคนจาคุเนี่ยมันตายก็พอนะครับผมซึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีทางที่จะสู้ยูตะไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวของเคนจาคุซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ายูตะไม่น่าที่จะพลาดนะครับผมบวกกับว่ามันจะไปสอดคล้องนะครับจากคำพูดที่เคนจาคุเขาได้พูดเอาไว้นะครับผมจากในตอนล่าสุดนะครับผมในช่วงสุดท้ายที่เขาได้บอกกับยูตะประมาณว่าน่าเสียดายนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยเกือบที่จะไปถึงอยู่แล้วนะครับผมแต่เคนจาคุเนี่ยก็ได้บอกไว้ว่าความตั้งใจและความปรารถนาของเขาเนี่ยจะถูกสืบทอดต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าเขาเนี่ยจะหมายว่าเขาเนี่ยคือใกล้จะฆ่าทุกคนได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ใกล้จะจบเกมคัดออกอยู่แล้วแต่ไอความปรารถนาของเขาหรือความตั้งใจของเขาเนี่ยอาจจะมีผู้สืบทอดนะครับผมซึ่งหลายคนมองว่าเป็นสุคุนะบางคนก็มองว่าเป็นยูจิอะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นสุคุนะเหมือนกันแต่เราก็ยังไม่สามารถรู้ได้นะครับจนกว่าตอนต่อไปเนี่ยมันจะมานะครับผมเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเคนจาคุเนี่ยมันวางแผนอะไรกันแน่นะครับแต่บางคอมเมนต์ที่ผมได้อ่านเนี่ยคือบางคนก็บอกเคนจาคุเนี่ยมีวิชาคุณไสยฮอคัสด้วยนะครับผมเหมือนกับลอร์ดวอลเดอมอร์ในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับที่สามารถแยกวิญญาณออกไปได้ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยถ้ามันมีขึ้นมาเนี่ยรับรองหาแน่นอนนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีนะเดี๋ยวลองรอดูกันว่าสรุปแล้วมันจะมีหรือเปล่านะครับหรือว่าเคนจาคุเนี่ยจะแยกวิญญาณของตัวเองออกเหมือนกับสุคุนะนะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าไอเนี่ยแผนมันเยอะนะครับแล้วก็มันเนี่ยเหลี่ยมจัดด้วยนะครับสำหรับเคนจาคุนะครับแล้วก็มีบางคน ที่ยังไม่อยากให้เคนจาคุตายนะครับผมเพราะว่ามันเนี่ยดูเหมือนตัดจบไปนะครับแล้วก็จริงๆเคนจาคุเนี่ยยังคงมีอีกหนึ่งพลังนะครับที่อาจจะสามารถช่วยเขาได้นั่นก็คือพลังของมาฮิโตะนะครับผมไม่แน่ว่าอาจจะใช้ธรรมชาติแปรผันนะครับดัดแปลงร่างกายตัวเองใหม่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้เนาะว่าทางด้านเคนจาคุเนี่ยมันทำอะไรลงไปแล้วบ้างนะครับเพราะว่าอาคมอยู่ที่มันเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับผมแล้วก็หัวของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดนะเพราะว่ามันเป็นคนแรกเลยนะครับที่สามารถที่จะแยกวิญญาณนะครับผมแล้วก็ทำให้กลายเป็นวัตถุต้องสาปได้ใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยสุคุนะยังไม่รู้เลยนะครับจนต้องไปเรียนรู้กับมันแล้วก็กลายเป็นว่าสุคุนะมาทำได้เองหลังจากที่ออกมาจากร่างยูจิแล้วนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเคนจาคุเนี่ยคือ professional มากนะครับผมสำหรับในเรื่องการเรียนรู้วิชาอาคมศึกษาวิชาคุณไสยหรือเทคนิคการใช้พลังงานคำสาปนะครับคือเขาโปรจริงๆอันนี้ยอมรับแบบว่าจากใจเลยนะครับผมจริงๆผมไม่ชอบเคนจาคุนะผมเคยบอกไปหลายรอบแล้วนะครับส่วนตัวชอบเกะโทซะมากกว่าแต่เรื่องความชอบเนี่ยมันก็ต้องแยกไปในส่วนของเรื่องความชอบใช่ไหมแต่ในเรื่องความนับถือเนี่ยคือก็ต้องนับถือมันนะมันน่าจะเป็น1ใน3ตัวละครที่เรียกได้ว่าเข้าใจวิชาคุณไสยได้ลึกซึ้งมากนะครับผม3ตัวละครที่ผมหมายถึงเนี่ยผมหมายถึงทางด้านตัวของท่านเทนเกนนะครับผมแล้วก็สุคุนะแล้วก็เคนจาคุเนี่ยแหละโกโจเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปถึงขั้นนั้นได้นะครับถ้าอยู่นานกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับผมแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าคนที่แบบรู้ลึกรู้จริงในเรื่องของทั้งพลังอาคมวิชาคุณไสยหรือว่าเทคนิคในการใช้นะครับผมหรือว่าแก่นของมันเนี่ยคือไอ้3คนนี้ผมว่าโปรมากๆที่สุดแล้วนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดต่างกันยังไงนะครับผมแต่สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยมันจะมีประมาณเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกระทืบไลค์กันมารัวๆด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นเนี่ยขออภัยไว้ด้วยนะครับผมเหมือนเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ได้ขออภัยไว้เลยนะครับผมวันนี้เลยต้องชิงขออภัยไว้ก่อนนะครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย